อินฟอร์มา บี โอ ไอ และไทยซับคอน โชว์ศักยภาพธุรกิจ จัด สาม งานใหญ่ อินเตอร์แม็ก ซับคอน ไทยแลนด์ และ พลาสติกแอนด์รับเบอร์ ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสาม วางเป้าเสริมแกร่งผู้ประกอบการไทย ชูจุดแข็งงานเดียวครบทุกอุตสาหกรรมการผลิต อินฟอร์มา บี โอ ไอ และพันธมิตรตอกย้ำการเป็นผู้นำธุรกิจด้านการจัดแสดงสินค้าในภูมิภาค จัด สาม งานใหญ่ อินเตอร์แม็ก ซับคอน ไทยแลนด์ และ พลาสติกแอนด์รับเบอร์ ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสาม หนุนภาคการผลิตแบบครบวงจร เสริมแกร่งผู้ประกอบการและดันไทยสู่การเป็นฮับอุตสาหกรรมการผลิต รวมเครื่องจักรกลที่ทันสมัยในภูมิภาค โดยงานเริ่มแล้ววันนี้
ก็บทบาทที่สำคัญอย่างหนึ่งของ บี โอ ไอ คือการเป็นผู้เชื่อมโยง หรือว่าเป็น connector นะครับ คือเราจะให้ความสำคัญกับการเชื่อมโยงผู้ประกอบการโดยเฉพาะผู้ผลิตสินค้าที่อยู่ต้นน้ำกับผู้ผลิตชิ้นส่วน หรือวัตถุดิบที่อยู่กลางน้ำและปลายน้ำนะครับ รวมทั้งการเชื่อมโยงระหว่างบริษัทต่างชาติที่เข้ามาลงทุนในประเทศไทย ให้พบกับบริษัทไทยนะครับที่เป็นกลุ่มที่เป็นผู้ผลิตชิ้นส่วนต่างๆโดยเฉพาะที่เป็น เอส เอ็ม อี นะครับ ทั้งหมดนี้ก็เพื่อที่จะ สร้างเครือข่ายที่แข็งแกร่งของ supply chain แล้วก็สร้างโอกาสทางธุรกิจให้กับคนไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งสร้าง ความเชื่อมโยงให้เกิดขึ้นกับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ได้รับประโยชน์ด้วยนะครับ อย่างเวลาเราเชิญบริษัทต่างชาติเข้ามาลงทุนในเมืองไทย ไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมยานยนต์หรืออิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเราไม่อยากจะให้เขานำเข้าชิ้นส่วนหรือวัตถุดิบมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราอยากจะให้ได้มีโอกาสมาซื้อวัตถุดิบและก็ชิ้นส่วนต่างๆจากบริษัทไทยนะครับ ซึ่งที่ผ่านมาผู้ซื้อกับผู้ขายเนี่ยอาจจะไม่มีโอกาสได้พบกัน เพราะฉะนั้นงาน ซับคอนไทยแลนด์เนี่ยจึงมีความสำคัญนะครับในการที่จะเป็นแพลตฟอร์มที่ทำให้ผู้ซื้อผู้ขายได้มาเจอกัน แล้วก็ทำให้เกิดโอกาสทางธุรกิจกับผู้ประกอบการไทยโดยเฉพาะกลุ่ม เอส เอ็ม อี ครับ
ก็ขอเสริมทางท่านเลขานิดหนึ่งว่าปีนี้เป็นปีที่หลังโควิดนะคะ ซึ่งปกติเราช่วงโควิดเราก็จะจัดเป็นไฮบริดก็คือเป็นทั้ง onsite ด้วยแล้วก็เป็นออนไลน์ด้วยนะคะ แต่ปีนี้เราอยากให้ทุกท่านมารวมตัวกัน เราก็จะเป็น onsite อย่างเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นก็อยากจะเชิญชวน buyer ที่ยังไม่ได้สมัครเข้ามานะคะ ลองเข้ามาดูว่ามีอะไรบ้าง ซึ่งเป็นปีนี้เนี่ย buyer ที่สมัครเข้ามาแล้วอ่ะที่ที่ที่เป็นเข้าไปใน Buyer Village เราจัดไว้ให้นะคะ ซึ่ง Buyer Village จะมีความสำคัญตรงที่ว่าเขาจะเอา part มาโชว์เลยนะคะว่าเขาต้องการชิ้นส่วนอะไร ซึ่งจะได้เห็น part และได้มีโอกาสพูดคุยกันนะคะ ซึ่งเขาจะอยู่ทั้งวันนะคะ อันนี้เป็นเป็นโอกาสอันดีมากของ ผู้ประกอบการไทยที่เข้ามาร่วมงานนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วก็ Buyer Village เราบอกเลยว่าปีนี้เต็มนะคะ ก็เราไม่มีที่นะคะสำหรับคนที่สมัครเข้ามาช้า แต่เรายังมีโอกาสให้สมัครเข้ามาทำ matching ได้ค่ะ
ครับ ในงาน ซับคอนไทยแลนด์นะครับเรา จัดร่วมกับทางด้านงาน Intermac นะครับงาน Plastic and Rubber นะครับแล้วก็ทั้งสามงานจัดร่วมกันนะครับโดยงานนี้เนี่ยจะตอบโจทย์ในเรื่องของอุตสาหกรรมนะครับผู้ประกอบการรายใหญ่เนี่ยนะครับก็มา sourcing นะครับดูผู้ผลิตชิ้นส่วนนะครับนอกจากนั้นเนี่ยยังเข้ามาศึกษาในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆของในอุตสาหกรรมนะครับปีนี้เรียกว่า จัดเต็มนะครับมีกว่า หนึ่งพันห้าร้อย แบรนด์นะครับเข้ามาร่วมงานนะครับแล้วก็สินค้าที่นำมาเทคโนโลยีที่มาเนี่ยหลายๆรายเปิดตัวครั้งแรกในประเทศไทยเปิดตัวครั้งแรกในเอเชียนะครับเรียกว่าครบถ้วนในส่วนของอุตสาหกรรมนะครับมาหนึ่งได้ถึงสามในงานนี้นะครับนะฮะงาน ซับคอนไทยแลนด์งาน Intermac และงาน Plastic and Rubber นะครับวันที่สิบเอ็ดจนถึงวันวันที่สิบนะครับจนถึงวันที่สิบสามนะครับพุธถึงเสาร์นี้นะครับก็เรียนเชิญทุกท่านด้วยครับ